ตอนนี้งานเสร็จแล้วครับ ผมว่าแล้วถ้าเกิดอันเดียววงเดียวเนี่ย วงเดียวเนี่ยเสียแน่นอนเลยเนี่ย ผมต้องไม่วางตรงกลางแล้ว มันเหมือนเป็นอากาศดึงดูดอ่ะ มันดูด เวลาดึงขึ้นมาเหมือนเอามือวางบนผิวน้ำแล้วก็ดึงอ่ะ เหมือนมันมีอากาศ อากาศดูดอ่ะ ไม่วางงานตรงกลางอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาล้างเรซินกัน ดูว่าจะคมขนาดไหน หลวงพ่อกลวย เอามาแล้วครับ แหวนนิ้วก้อยครับ โอ้ย หน้าเป็นแว็กกันเนี่ย ได้เข้าลงหล่อเลย โอเคครับ ขอจบงานครับ เสียไปหนึ่ง ไม่วางตรงกลางละโอ้เพจดีมากเลย เหล็กทั้งนั้น เอาโมโนสอง โมโนสี่ โมโน สี่เค มารวมร่างกัน <laughs> สามเครื่องมารวมร่างกัน โอเคครับ ผมปิดเครื่องแล้วพักแล้วครับ โอเคครับ จบงานเดี๋ยวมาดูล้างเรซินกันว่าคมขนาดไหน ผมอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรี จะสั่งงานหล่อเป็นโลหะ เป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดมาคุยกันนะครับ ร้านพุทธศิลป์ สามดี ครูโน๊ตลพบุรี ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้า รับสอนรับงานศิลปะ ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ ไงค่าเขียนไฟล์ไปหล่อโลหะ ค่าเขียนไฟล์ ทรี ดี อ่ะ ไม่ขอขั้นต่ำอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดงานกอไก่ตัวเท่าขี้เล็บอย่างเงี้ย หมื่นห้าพัน มันก็เกินไปก็มาคุยกันนะ เอาเนื้องานมาคุยกันนะ โอเคครับ แกะแล้วผมจะหยุดตัดละ ให้เสด็จเรซินกันทิ้งไปสักพัก นี่แหวนแหวนนิ้วก้อยเนี่ย ยังเป็นเมือกอยู่หลวงพ่อกลวยครับ โอเคครับ พอเสด็จเรซินครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห เป็นไง โมโนสี่ อือหือ โมโนสี่แบบที่ยึดเกาะ <laughs> อย่างดีนะ ผมว่านี่จะตัดดีเปล่าวะ เอาไหนๆก็ลงทุนไปเกือบพัน เอ้ยพันหนึ่งเนี่ยนะ ตีไปพันหนึ่งอ่ะ ไอ้โมโนสี่เนี่ย มันแปดร้อยเก้าสิบกว่าบาทเนี่ย โอเคครับ ตีไปพันหนึ่ง ก็ตัดสินใจแล้ว ไหนก็เหล็กเหล็กอย่างดี เพจอย่างดี ตัดแม่งเลย โอเคครับ โมโมเยอะแล้ว ไปแล้ว รหัสเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไงหลวงพ่อกลวยคุ้มครองนะครับ ไงนี่วันเกิดพี่ชายผม แฟนพี่โบก็พี่กี้ หลวงพ่อกลวยคุ้มครองครับ หยุดแล้ว สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ประเทศไทยครับ